สามสองจีครับ
ค่ะ สถานการณ์ล่าสุดที่บ้านภูมิสรอนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษขณะนี้ยังคงตึงเครียดนะคะเนื่องจากว่าชาวบ้านที่ออกมาต่อต้านกลุ่มมวลชนพันธมิตรที่เดินทางไปทวงดินแดนไทยรอบปราสาทพระวิหารยังคงปักหลักอยู่บริเวณในวัดภูมิสรอนค่ะและยังมีการส่งเสียงการรบกวนนะคะรวมถึงต่อต้านกลุ่มที่ยังเดินทางต่อเนื่องเข้าไปสมทบที่อุทยานแห่งชาติอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศหลังจากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ไปทวงดินแดนไทยรอบปราสาทพระวิหารได้เคลื่อนขบวนจากศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษณ์มาถึงด้านหน้าโรงเรียนบ้านภูมิสรอนเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะโดยระหว่างนั้นมีการเจรจาเพื่อขอฝ่าด่านเข้าไปอย่างจุดที่พันธมิตรจะไปประกาศเจตนารมณ์ที่บริเวณผามออีแดงแต่ไม่สามารถฝ่าด่านเข้าไปได้ค่ะหลังจากการเจรจานะคะทางฝ่ายพันธมิตรได้ฝ่าด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ทำให้มีการปะทะกันระหว่างคนไทยด้วยกันเนื่องจากมีชาวบ้านซึ่งคนในพื้นที่ที่บ้านภูมิสรอนยืนยันค่ะว่าเป็นชาวบ้านที่มาจากต่างพื้นที่นะคะได้ออกมาตั้งเวทีปราศัยยั่วยุให้ชาวบ้านเข้าทำร้ายกลุ่มพันธมิตรค่ะโดยสร้างความเข้าใจให้ชาวบ้านไม่เห็นด้วยกับการเข้ามาชุมนุมทวงดินแดนไทยครั้งนี้ จนช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเมื่อมวลชนพันธมิตรตัดสินใจฝ่าด่านเจ้าหน้าที่เข้าไปเกิดการปะทะกันชาวบ้านได้ใช้ก้อนหินและท่อนไม้ขว้างใส่กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างรุนแรงการปะทะกันครั้งนี้ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะช่วงที่ชาวบ้านระดมขว้างขวดน้ำท่อนไม้และก้อนหินใส่กลุ่มพันธมิตร โดยระหว่างนั้นค่ะนายวีระได้ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรอยู่ในรถและปล่อยให้เป็นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้ห้ามผู้ต่อต้านให้หยุดใช้ความรุนแรงและหยุดการใช้คำพูดยั่วยุค่ะ แต่ชาวบ้านไม่ยอมหยุดจากนั้นนะคะก็มีเสียงปืนคล้ายเสียงปืนดังขึ้นค่ะแต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นเสียงประทัดยักษ์ซึ่งชาวบ้านจุดขว้างใส่กลุ่มมวลชนพันธมิตรเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจให้ชาวบ้านกลับเข้าไปอยู่ในเขตวัดและเปิดเส้นทางให้กลุ่มพันธมิตรเริ่มเคลื่อนผ่านจากหน้าบ้านภูมิส